ห้องข่าว เอฟ เอ็ม ร้อย
ห้องข่าว เอฟ เอ็ม ร้อยช่วงเล่าขานงานวิจัย
สวัสดีค่ะ เข้าสู่รายการห้องข่าว เอฟ เอ็ม ร้อย ค่ะ ช่วงเล่าขานงานวิจัยนะคะ วันนี้เราจะไปติดตามโครงการ ยู ทู ที มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่บ้านป่าสักน้อย ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ดนะคะ ตอนนี้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จักรกฤษ วังราช คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ท่านเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยนะคะ อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับผม
ค่ะอาจารย์คะโครงการ ยู ทู ที มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ที่ท่านอาจารย์รับผิดชอบคือพื้นที่ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ดนะคะอาจารย์คะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะเล่าที่มาที่ไปข้อมูลของพื้นที่ตำบลให้เราฟังหน่อยค่ะว่า เอ๊ะทำไมถึงไปลงในพื้นที่นี้ค่ะ
ครับผม คือที่มาที่ไปที่ผมไปทำโครงการ ยู ทู ที ที่ดอยสะเก็ดนะครับ เนื่องจากแรกเริ่มเลยเนี่ยผมทำโครงการวิจัยโครงการอื่นก่อนนะครับ ที่ที่พื้นที่นี้
อืม ค่ะ
ซึ่งก็จะคุ้นเคยกับชาวบ้านมาพอสมควรนะครับ งานวิจัยส่วนใหญ่ที่ทำเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพของของประชาชนในพื้นที่
ค่ะ
นะครับ พอมีโครงการ ยู ทู ที เข้ามาเนี่ย เราก็เลยได้ได้คุยกับชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
ว่าเขามีความต้องการที่จะให้เราทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
อืม
ก็เลยมีการระดมความคิดกันนะครับ เริ่มเริ่มจากแม่หลวงนะครับ ท่านท่านผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
หมู่ สิบเอ็ด บ้านสันป่าสักน้อยนะครับผม
ค่ะ
ก็ไปรวบรวมสมาชิกมาหารือพูดคุยกันว่าถ้าเราจะดำเนินโครงการเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตขึ้นมาสักอย่างเนี่ยชาวบ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนเขาอยากทำอะไร
ค่ะ
นะครับอันนั้นอันนั้นก็เป็นที่มาของการการระดมความคิด พอเราพอเราระดมความคิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสรุปก็ได้ก็ได้ข้อสรุปว่าชาวบ้านเนี่ยเขาอยากมีรายได้เสริม
ค่ะ
เสริมจากอาชีพปกติ หรือบางคนที่เขาเขาก็ไม่มีอาชีพก็อยากจะมีรายได้เล็กๆน้อยๆ
อืม
นะครับ แล้วหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะสำคัญอันนึงก็คือเขาเขาปลูกใบเชียงดาหรือผักเชียงดาที่เรารู้จักกันนี่นะครับ ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
เคยมีหน่วยงานก่อนหน้านี้หลายปีละมาส่งเสริมให้เขาปลูกนะครับ แต่สุดท้ายพอส่งเสริมเสร็จก็ไม่ได้ทำกิจกรรมต่อเนื่อง
อืม
ใบเชียงดาผักเชียงดาเนี่ยก็มีเยอะเต็มหมู่บ้านไปหมด ก็ไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์อย่างอย่างจริงจังครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าโครงการ ยู ทู ที เนี่ยเราก็เลยจะดึงเอาตัวใบเชียงดา ซึ่งมันมีคุณสมบัติเชิงสมุนไพรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทุกๆบ้านปลูกปลูกกันเยอะมากในในชุมชนเนี่ยเราจะดึงเอาตรงเนี้ยมาพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์
อืม
แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปครับผม
ค่ะก็เอ่อเป็นศักยภาพที่ทาง หมู่บ้านเนี่ยเขามีอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะ ตำบลนี้
ใช่ครับใช้เป็นถือว่าเป็นทรัพยากรอันหนึ่งที่ที่มันมีอยู่ละในชุมชนนะครับเราก็จะมาช่วยกันคิดว่าจะทำยังไงให้มันต่อยอดได้เป็นเป็นอ่าสร้างรายได้ได้ประมาณแบบนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้พอลงพื้นที่แล้วสรุปแล้วว่าเนี่ยจะต่อยอดจากเรื่องของการปลูก อ่า ผักเชียงดา แล้วเราทำยังไงต่อคะอาจารย์คะ ค่ะ
พอพอเราสรุปกันได้แล้วว่าเราจะใช้ผักเชียงดาเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะครับเราก็จะไม่ไม่ไม่ไปพูดถึงเรื่องของการปลูกนะครับเพราะว่าเขาปลูกกันได้แล้วแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
โอ้ผักเนี่ยแบบเจริญเติบโตดีมาก
อืม
ใบสวยงามเลยครับแล้วก็มีกันค่อนข้างเยอะทุกบ้านเลยปลูกกันทุกบ้านเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็นั่งคิดกันว่าเราจะเอาเชียงดาไปทำอะไรนะครับ
อืม
เราระดมความคิดกันกันใช้เวลาพอสมควรเลยครับจนสุดท้ายเราก็ไปพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยชาวบ้านเขาเคยทำชานะครับเอาใบเชียงดาเนี่ยมาทำชาแต่ปัญหา
ค่ะ อืม ค่ะ
ของใบเชียงดาชาเชียงดาของของชาวบ้านก็คือเขาทำกันตามความรู้ที่เขามีอยู่
ค่ะ
ทำกันตามแบบภูมิปัญญาชาวบ้านไม่ได้มีเทคโนโลยีหรือไม่ได้มีหลักวิชาการอะไรเลยนะครับทำเสร็จได้ได้ชาเชียงดาเสร็จก็เอามาบรรจุแบบธรรมดาธรรมดาแล้วก็ไปวางขาย
อืม ค่ะ อืม
นะครับมันก็มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นหลายอย่างเช่น
ค่ะ
ชาเชียงดาที่ผลิตออกมาได้เนี่ยก็ไม่ได้มาตรฐานตากแดดแห้งบ้างไม่แห้งบ้างอบบ้างไม่อบบ้างแบบนี้นะครับ
อืม
สีก็ไม่สวยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามีสรรพคุณอะไรยังไงจริงหรือเปล่าอันนี้อันนี้เป็นปัญหาที่ที่ตัวชา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งที่เขาที่เขาทำกันมาก็เป็นถุงพลาสติกธรรมดาเนี่ยครับจับใส่ถุงแล้วก็ปริ้นฉลากมาแปะมันก็ไม่ได้น่าดึงดูดแบบนี้ครับเอาไปวางขายฝากขายตามร้านค้าในชุมชนนานนานวันเข้าก็ขึ้นราแบบนี้ครับหรือบางทีก็ชื้นเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนสีสรุปแล้วก็คือที่เขาผลิตมาแบบเดิมอ่ะมันไม่ไม่ถูกใจลูกค้ามันไม่ดึงดูดให้ลูกค้ามาซื้อนะครับด้วยด้วยเหตุผลด้วยปัญหาหลายๆอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะไม่พัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวอื่นละเราจะพัฒนาตัวชาเชียงดาเนี่ยที่ที่เขาเคยทำแต่เดิมเนี่ยให้มันได้มาตรฐาน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ให้มันสามารถมีศักยภาพเชิงธุรกิจเอาไปขายได้โดยเอาหลักวิชาการเอางานวิจัยเอาองค์ความรู้ที่ที่อาจารย์มหาวิทยาลัยอย่างพวกเรามีอยู่เนี่ย
ค่ะ
ไปใส่ให้เขาครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นก็คืออ่าทำเป็นชาเชียงดาชาเพื่อสุขภาพครับผม
อืม ค่ะ เอ๊ะ ประโยชน์ของ ของชาเชียงดาเนี่ยเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
คือ <coughs> ที่เราสรุปกันว่าเราจะมาทำชาเชียงดา แล้วชาวบ้านเขาก็อยากทำชาเชียงดาขาย
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันมันก็มีกระแสของเรื่องผักเชียงดาอยู่แล้วนะครับ ทั้งในเรื่องของกระแสจากโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็จากงานวิจัยจริงๆมันก็มันก็มีรองรับค่อนข้างเยอะเลยครับว่าไอชาเชียงดาเนี่ยหรือใบเชียงดาเนี่ยมันมีคุณสมบัติเด่นๆเลยก็คือเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือด
ค่ะ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
สรรพคุณหลักที่ที่คนขายใบเชียงดาหรือคนขายชาเชียงดาส่วนใหญ่เขาเขาเอามาประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าเนี่ยก็คือเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาก็รู้ว่าชาเชียงดามันลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่ความรู้ของเขาก็คือเป็นการบอกต่อ
อืม
เป็นการทราบมาจากที่อื่น เพราะฉะนั้นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการของของผมเนี่ยนะฮะที่ที่ทำไปครั้งนี้ก็คือเอาใบเชียงดาทั้งใบสด
ค่ะ
แล้วก็ชาเชียงดาที่เป็นชาเรียบร้อยแล้ว พร้อมจำหน่ายพร้อมดื่มเนี่ยไปวิเคราะห์ครับไปวิเคราะห์หาองค์ประกอบทางทางเคมีของเขานะครับ ว่ามันมีองค์ประกอบทางเคมีมันมีสารประกอบอะไรบ้าง ปริมาณเท่าไหร่
ค่ะ
ซึ่งสารเหล่านี้มันมีคุณสมบัติในการลดระดับน้ำตาลในเลือด หรือมีคุณสมบัติอื่นๆได้จริงหรือเปล่านะครับ ซึ่ง
อืม
หลังจากที่เราทำกิจกรรมของเราเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ได้รับความร่วมมือจากคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็เอาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปไปวิเคราะห์
ค่ะ
ตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ได้ทราบค่าของสารประกอบต่างๆที่อยู่ในใบเชียงดาครบถ้วนเลยครับ
อืม
ซึ่งก็สรุปได้ว่าในใบเชียงดาของของหมู่บ้านป่าสักน้อยเนี่ย
ค่ะ
ที่ที่เชิงดอยเนี่ยอ่ามีคุณสมบัตินั่นหมายความว่ามีสารประกอบมีสารเคมีที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้จริง
อืม
นะครับและนอกจากนั้นเราก็ยังพบว่ามันมีสารเคมีบางตัวที่อยู่ในชาเชียงดาเนี่ยที่มีฤทธิ์เป็นเขาเรียกว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือที่เรารู้จักกันดีว่าเป็น antioxidant ครับ
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้น อันนี้อันนี้มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราใช้ในการยกระดับมาตรฐานของสินค้าของเราก็คือมีผลงานวิจัยมารองรับนะครับมีการตรวจจากห้องปฏิบัติการมามาอ้างอิงนะครับเพราะฉะนั้นชาของเราก็จะมีความแตกต่างจากชาบางแห่งบางที่ที่เขาทำขึ้นมาแล้วก็ขายกัน
อืม ค่ะ อืม
ปกติเลยนะครับเพราะว่าของเราของเราก็จะมี
ค่ะ
ผลตรวจผลตรวจจากห้องแลบยืนยันด้วยครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้น อ่า ขั้นตอนของกระบวนการตรวจพิสูจน์ว่า มันมีสรรพคุณจริง อ่า ผ่านไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราเอา อ่า มาใช้ในเรื่องของ เหมือนกับว่าเราก็ต้องมีบรรจุภัณฑ์ ต้องมีช่องทางการจำหน่ายอะไรต่อ
ถูกต้องครับ ใช่ครับเหมือนที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อเมื่อเมื่อตอนต้นนะครับ
ค่ะ
เราพัฒนากระบวนการผลิตชาให้ชาวบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับใช้องค์ความรู้ของผมใช้องค์ความรู้ของอาจารย์ที่ร่วมร่วมกิจกรรมร่วมโครงการของเราเนี่ยนะครับ
อา ค่ะ
พัฒนาการผลิตชานะครับคำว่าพัฒนาในที่นี้ก็เริ่มตั้งแต่จะเก็บใบเชียงดายังไงจะตากยังไงจะอบแห้งที่อุณหภูมิอย่างไร
อืม ค่ะ
นั่นหมายความว่ากระบวนการผลิตชาตอนนี้ชาวบ้านถูกสอน
อืม
เรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านสามารถผลิตชาที่มีคุณภาพได้ละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาเมื่อเมื่อเราได้ชาแล้วเนี่ย เราก็มองย้อนกลับไปปัญหาเดิมที่ผมเคยเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ก็คือ
ค่ะ อืม
แพคเกจจิ้งมันไม่น่าดึงดูดเลยครับ
อืม
สมัยที่เขาทำในในอดีต ก็ใส่ถุงพลาสติกธรรมดาที่ไปซื้อตามร้านขายขายถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็ปริ้นกระดาษออกมาแปะ วันดีคืนดีฝนตก โดนฉลากฉลากก็เลอะสีหยดอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นอันนึงที่เป็นผลงานเด่นของของโครงการ U ทู T ของของผมเลยก็คือเรื่องของการพัฒนาผลิตเอ่อขอโทษฮะการพัฒนาบรรจุภัณฑ์
ค่ะ
สำหรับชาเชียงดา
อืม
นะครับ หลักการพัฒนาบรรจุภัณฑ์หรือแพคเกจจิ้งเนี่ยผมก็เชิญผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาผลิตบรรจุภัณฑ์
ค่ะ
ซึ่งก็มาคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานี่แหละครับ
ค่ะ
มาฟังแนวคิดนะครับ โจทย์อย่างหนึ่งของผมก็คือ ผมจะไม่เป็นคนออกแบบบรรจุภัณฑ์ ผมจะไม่เป็นคนดีไซน์ไม่เป็นคนสร้างเค้าโครงใดๆทั้งสิ้น เพราะผมกำลังมองว่าบรรจุภัณฑ์นี้มันจะอยู่กับชาวบ้าน มันจะอยู่กับกลุ่มผู้ผลิตชา เพราะฉะนั้นลักษณะหน้าตารูปแบบสีสันทั้งหมดของบรรจุภัณฑ์เนี่ยจะมาจากชาวบ้านช่วยกันคิด
อืม ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการกระบวนการของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ก็คือ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็จะมาคลุกคลีอยู่กับชาวบ้านเลยครับ ใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยฮะ
ค่ะ
นะครับในการพูดคุยว่าเขาอยากเขาอยากได้บรรจุภัณฑ์ที่มีลักษณะยังไงสียังไงมีรูปมีภาพมีองค์ประกอบยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นพอผ่านกระบวนการนี้ไปอาจารย์เขาเก็บข้อมูลได้ครบถ้วนปุ๊บเขาก็เอากลับไปออกแบบตามตามหลักวิชาของการออกแบบบรรจุภัณฑ์
อืม
นะครับ ก็ผ่านการแก้ไขทำโมเดลเสร็จก็เอามาให้ชาวบ้านดูบางส่วนเขาชอบบางส่วนเขาไม่ชอบก็ปรับปรับกันอยู่นานพอสมควรครับ จนใช้ใช้เวลาประมาณสักสองเดือนกว่าเกือบสามเดือน
ค่ะ
สุดท้ายเราก็ได้บรรจุภัณฑ์ของของชาเชียงดาออกมาครับผม
ค่ะ
ซึ่งเราแบ่งชาเชียงดาบรรจุภัณฑ์เนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองสองแบบนะครับ อาจารย์อาจารย์เขาก็ช่วยออกแบบให้สองแบบ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งเป็นเป็นเป็นกล่อง
เป็นกล่องค่ะ
นะครับเพื่อเป็นกล่องครับผมกล่องสี่เหลี่ยมเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ข้างในก็จะบรรจุชาเป็นซองๆนะครับ
อืม
ชาเป็นซองๆแบบที่เราเห็นตามตามร้านค้าทั่วไปที่เวลาเราเอาไปชงแล้วก็เอาไปเอาซองไปจุ่มในน้ำนึกออกนะฮะ
ค่ะ ให้มันละลายออกมา
อันนั้น
อืม
ใช่ครับอันนั้นอันนั้นเป็นชาแบบกล่อง
ค่ะ
ราคาก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนึงเพราะว่ากล่องนึงชาวบ้านเขาตัดสินใจกันว่าเขาจะบรรจุประมาณสามสิบซองประมาณนี้ครับบรรจุภัณฑ์อีกแบบนึงคือเป็นเป็นซอง
ค่ะ
ในซองเนี่ยก็จะมีซองชาเล็กๆอยู่ประมาณยี่สิบซอง
อืม
ราคาก็จะถูกลงมานิดนึงแบบนี้ครับก็
ค่ะ
แล้วแต่ว่าลูกค้าหรือหรือผู้บริโภคเนี่ยเขาสนใจเขาชอบบรรจุภัณฑ์แบบไหนแบบกล่องหรือแบบซองประมาณแบบนี้ครับ
ค่ะ อา
ครับ
ได้ อ่า สินค้า ได้ แพ็กเกจจิง แล้ว การตลาดล่ะคะอาจารย์ขา
โอเคตรงนี้สำคัญมากเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนก่อนหน้าที่เราจะมีโครงการ ยู ทู ที เข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ถามชาวบ้านว่าเขาทำแบบเดิมแล้วเขาเอาไปขายที่ไหน
อืม
อย่างอย่างอย่างที่ผมเรียนเรียนให้ทราบนะครับ
ค่ะ
เขาก็เอาไปขายฝากขายตามร้านค้าในชุมชน
อืม
นะครับวางขายหน้าบ้านของผู้ใหญ่บ้านของแม่หลวงอย่างเงี้ยครับหรือบางทีเอ่อทางตำบลเชิงดอยเนี่ยเขาจะมีอะไรนะฮะถนนคนเดิน
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
อ่าก็ผลัดเปลี่ยนเวียนกันไปขายที่ถนนคนเดินถามเขาว่าขายได้ไหม
อืม
คำตอบก็คือมันได้แหละแต่มันน้อยมาก
ค่ะ
น้อยมากจนไม่สามารถสร้างรายได้อะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็เลยนำมาสู่เรื่องของการจัดการเรื่องของ
อืม
marketing หรือการตลาด
ค่ะ
นะครับโจทย์ที่ผมวางไว้ตอนนั้นคร่าวๆเลยคือชาวบ้านเขาควรจะต้องรู้กระบวนการการตลาดสองระบบ
ค่ะ
ระบบที่หนึ่งก็คือการตลาดแบบที่เราเรียกว่าออฟไลน์เนาะก็คือขายตามร้านค้า
ค่ะ อา
อันที่สองก็คือการตลาดแบบออนไลน์ใช่ไหมครับก็คือขายตามโซเชียลมีเดียตามแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับด้วยความที่ผมเองก็ไม่ได้มาสายการทางการตลาดก็เชิญผู้เชี่ยวชาญเลยครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เชิญผู้เชี่ยวชาญเชิญผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์ด้านนี้เข้ามาสอนเลยครับผมสอนกระบวนการจัดการการสร้างช่องทางการตลาดทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์วิธีการสอนก็สอนโดยการอบรมการฝึกปฏิบัติการให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยลงไปอยู่ลงไปดูลงไปคลุกคลีกับชาวบ้านสอนจนเหมือนจับมือให้เขาทำอะครับ
ค่ะ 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 อืม
พอจับมือให้เขาทำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นชาวบ้านเขาชอบมากไอ้เรื่องของไอ้การตลาดออนไลน์นะครับ
ค่ะ
เราสอนให้เขาทำ Facebook
อืม
ให้เขาสร้างเว็บเพจขายของผ่านเว็บเพจของตัวเองเราสอนให้เขาสร้างเว็บไซต์ได้เองเลยครับเราเราไม่ได้ซื้อโดเมนเว็บไซต์ให้เขานะครับแต่เราเลือกใช้แพลตฟอร์มเว็บไซต์แบบแบบฟรี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับให้เขาลองสร้างเว็บไซต์เองเขาอยากออกแบบแบบไหนอยากใส่รูปอะไรแล้วก็จะมีผู้ผู้ผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยคอยให้คำปรึกษาครับว่าแบบนี้มันโอเคไหมมันสวยไหมมันเยอะไปไหมมันน้อยไปไหม
ค่ะ อืม
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วพอกระบวนการนี้ผ่านไปชาวบ้านเขาก็มี ช่องทางการตลาด
ค่ะ
ช่องทางแรกก็คือช่องทางออนไลน์นะครับเนี่ยณปัจจุบันนี้เขาก็ขายผ่าน Facebook ของเขาละ
ค่ะ
นะครับขายผ่านเว็บไซต์ของเขาละที่ที่แล้วเป็นเว็บไซต์ที่เขาสร้างเองด้วย
อืม
นะครับนอกจากนั้นเรายังสอนให้เขารู้จักแพลตฟอร์ม
ค่ะ
พวก ขายของออนไลน์ผมขออนุญาตเอ่ยเอ่ยยี่ห้อคงคงไม่เป็นไรใช่ไหมฮะพวก Shopee
อาได้ ค่ะค่ะ
พวก Lazada แบบนี้ครับ
อืม
เราเราสอนให้เขาใช้เป็น วางสินค้าเป็น
ค่ะ
โชว์รูปเป็นอะไรแบบนี้ครับอันนี้อันนี้คือคือช่องทางที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
ช่องทางที่สองคือช่องทางออฟไลน์เราสอนให้เขา สามารถ รู้จักกระบวนการเข้าไปติดต่อร้านค้า นะครับพวกร้านค้าระดับต่างๆตั้งแต่ร้านขายของชำไปจนถึง ห้างเล็กๆเพื่อที่จะเอาของของเราเนี่ยไปวางจำหน่าย นะครับเพราะฉะนั้น เขารู้ทักษะเขารู้วิธีการเขารู้กระบวนการเข้าหาแหล่งจำหน่าย นะครับเพราะฉะนั้น หลังจากกระบวนการนี้เสร็จสิ้นเขาก็เขาก็มีร้านค้าที่ที่เหมือนจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ขายแค่ในหมู่บ้าน ประมาณแบบนี้ฮะเพราะเพราะฉะนั้นตอนนี้ณณปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีช่องทางทั้งทั้งทางออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ตามตามที่ผมบอกไปครับผม
ค่ะ อ่า ทีนี้เรามีทุกอย่างแล้ว แล้วมันยังขาดอะไรอยู่คะอาจารย์คะ
มันยังขาดอะไร จริงๆแล้วก็สามารถบอกได้เลยว่า ยู ทู ที ที่เราทำไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถามว่าประสบความสำเร็จไหมในในในมุมของผมและในมุมของคนที่ทำงานทำงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้านเนี่ยเราก็มองว่ามันประสบความสำเร็จครับ
อืม
จาก จากเดิมที่ชาวบ้านแทบไม่มีอะไรเลยผลิตภัณฑ์ก็ขายไม่ได้
ค่ะ
ไม่มีแพคเกจจิ้งไม่มีคุณภาพไม่มีมาตรฐานอะไรเลยจนปัจจุบันเนี้ย ผลิตภัณฑ์มีมาตรฐานละ มีแพคเกจจิ้งละมีช่องทางการจำหน่ายละ เรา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 ถือว่ามันประสบความสำเร็จแต่ถามว่ามันยังครบถ้วนตามที่เราอยากได้ไหม ตามที่เราคาดหวังไว้ไหมคำตอบก็คือยังครับเราเราเรายังคาดหวังว่ามันน่าจะไปได้มากกว่านี้นะครับอันที่หนึ่งสิ่งที่ผมคาดหวังอยากอยากให้มัน ต่อเนื่องไปก็คือ กลุ่มของกลุ่มของผู้ผลิตชาเชียงดาที่ผมสร้างไว้ให้เนี่ย ผมอยากจะให้มัน โตขึ้นเรื่อยๆโตไปพร้อมกับความ มั่นคงแข็งแรงอะครับ
ค่ะ
ผมไม่อยากให้วันหนึ่งที่โครงการ ยู ทู ที เดินออกมา กลุ่มก็ค่อยๆอ่อนแอลงสมาชิกก็ค่อยๆหายไปหายไปอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ผมก็พยายามที่จะไปกระตุ้นนะครับไปกระตุ้นไปทำกิจกรรมร่วมกับกลุ่มอยู่เพื่อให้กลุ่มเนี่ยมันยังสามารถรวมตัวกันได้ นะครับยังสามารถผลิต สินค้าได้
ค่ะ
นะครับพยายามพยายามสร้างกลุ่มให้ให้มีความเข้มแข็ง
อืม
นะครับซึ่งในอนาคตเราก็คาดหวังว่ากลุ่มนี้เนี่ยอาจจะพัฒนาไปถึงขั้นของการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน นะครับซึ่งก็จะมีความเข้มแข็งมากขึ้นปัจจุบันนี้เขาเขายังรวมตัวกันเป็นเพียงแค่กลุ่ม ผลิตชาเชียงดาอยู่ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยถ้าถ้าพร้อมมากขึ้นนะครับเราก็อาจจะกระตุ้นให้เขา จดทะเบียนเป็นเป็นวิสาหกิจชุมชน นะครับ
ค่ะ
ที่สอง สิ่งที่ผมอยากอยากเห็นต่อไปก็คือไม่อยากให้กลุ่ม หยุดผลิตเพียงแค่ชาเชียงดานะครับเพราะจริงๆแล้วใบเชียงดาเนี่ยมันสามารถ พัฒนาไปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้อีก นะครับแล้วก็ด้วยความโชคดีว่าเราได้โครงการ ยู ทู ที เฟสสองซึ่งให้เวลาเราทำงานประมาณสามเดือนนะครับซึ่งซึ่งจะหมดหมด
ค่ะ
ระยะเวลาโครงการประมาณเดือนเดือนตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จะถึงเนี้ย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ใน ยู ทู ที เฟสสองเนี่ยผมก็เลย ระดมความคิดชาวบ้านอีกครับว่าไอ้พัฒนาเราจะพัฒนา ใบเชียงดาเนี่ยให้ไปเป็นอะไรได้อีก นะครับสรุปตอนนี้เราก็ได้โจทย์มาละสองอันก็คือหนึ่ง เราจะพัฒนา จากชาแบบเดิมไปเป็นชาอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าชาหมัก
ค่ะ
นะครับ ต่อไปชาวบ้านก็จะไม่ไม่ได้มีแค่ไม่ได้ขายแค่ชาอบปกติอย่างเดียวละ จะมีชาเชียงดาหมักด้วย นะครับซึ่งซึ่งชาเชียงดาหมักเนี่ยในผู้บริโภคสายสุขภาพเนี่ยเขาเขาจะรู้จักกันดีนะครับว่ามันจะมีสารสำคัญบางตัวเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผู้บริโภคในญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยในจีนเนี่ยจะจะจะคุ้นเคยแล้วก็ชอบกับชาหมักมากนะครับซึ่งอันนี้เราก็ได้ความอนุเคราะห์จากอาจารย์ทางคณะอุตสาหกรรมเกษตร
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อีกนะครับที่มาช่วยพัฒนากระบวนการหมักชาให้กับเรา
อืม
นะครับส่วนอันที่สองผลิตภัณฑ์ที่สองที่เราจะต่อยอดก็คือเราจะเอาใบเชียงดาเนี่ย
ค่ะ
มาเป็นส่วนหนึ่งของขนม
อืม
นะครับในกลุ่มของเบเกอรี่ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ความอนุเคราะห์อีกเช่นกันครับจากภาควิชาบ้านและชุมชนคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับมาช่วยพัฒนาสูตรเบเกอรี่ที่มีใบเชียงดาเป็นองค์ประกอบ นะครับวันนี้ได้มาละหนึ่งหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็คือขนมปังนะครับ
ค่ะ อืม
ขนมปังของเราเนี่ยไม่ได้แค่เอาใบเชียงดาเป็นใบๆไปวางหรือไปใส่อยู่ในขนมปังเฉยๆ นะครับแต่มีการผสมมีการบดมีการรวมให้เป็นเนื้อเดียวกันกับกับแป้งขนมปัง
อืม
นะครับซึ่งอาจารย์ทางภาควิชาบ้านและชุมชนคณะมนุษยศาสตร์เนี่ยก็ได้ก็ได้พัฒนาสูตรนะครับว่าใส่ผงผงชาเชียงดาเข้าไปในแป้งขนมปังมากแค่ไหนน้อยแค่ไหนมันถึงจะออกมาพอดีสีสันสวยงามแล้วก็ได้ ได้คุณค่าของใบเชียงดาอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้อันนี้คือผลิตภัณฑ์สองตัวที่เราจะต่อยอดใน
อืม
ในโครงการ ยู ทู ที ระยะที่สองครับผม
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ หลัก ๆ เนี่ย ตอนนี้คือออฟไลน์เนี่ยเขามีวางจำหน่ายแล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ออฟไลน์นี่มีวางจำหน่ายแล้วครับ ก็คือหลักๆเลยก็คือจะเป็นร้านค้าในชุมชน
ค่ะ อืม
นะครับคำว่าชุมชนในที่นี้ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะขายเฉพาะในหมู่บ้านเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ ผมลืมเล่าไปอีกนิดนึงก็คือโครงการนี้ได้รับความสนับสนุนจากเทศบาลตำบลเชิงดอย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เทศบาลตำบลเชิงดอยก็จะ ทำหน้าที่มีบทบาทเป็นกลไกสำคัญมากอันนึงที่ช่วยให้ ชาวบ้านสามารถเอาผลิตภัณฑ์ชาเชียงดาวเนี่ยไปวางขายได้ทั่วทุก หมู่บ้านในตำบลเชิงดอยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนอกจากในหมู่บ้าน
ค่ะ
ป่าสักน้อยนะครับที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของของชาเชียงดาวเนี่ยหมู่บ้านอื่นๆอีกสิบเอ็ดหมู่บ้านในตำบลเชิงดอยมีชาเชียงดาวของเราเนี่ยวางขายอยู่ทุกหมู่บ้านครับและนอกจากนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ได้มีการประสานไปกับทางเคหกิจของอำเภอดอยสะเก็ด นะครับเพื่อขอให้เอาชาเชียงดาวเนี่ยไปวางจำหน่าย
ค่ะ
ในพื้นที่ตำบลอื่นๆนะครับเพราะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือมีชาเชียงดาววางขายแบบออฟไลน์นะครับมากกว่ามากกว่าเดิมที่เคยเป็นนะครับตอนนี้เราพยายามจะกระจายออกให้ได้มากกว่าอำเภอดอยสะเก็ดนะครับอำเภออื่นๆในจังหวัดเชียงใหม่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กำลังกำลังเป็นแผนอีกอีกระยะหนึ่งที่ที่เรากำลังจะทำครับผม
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ ผลลัพธ์ใน ในเชิงไม่ว่าจะเศรษฐกิจหรือว่าเชิงสังคม หลังจากที่เราลงพื้นที่ตรงนี้แล้วค่ะ เรา เราเกิดผลลัพธ์อะไรยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยเรากำลังติดตามนะครับเนื่องจากอย่างที่เราทราบก็คือเวลาเราจะประเมินหรือวิเคราะห์ผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมันคงไม่สามารถใช้เวลาแค่สองเดือนสามเดือนหลังจากโครงการเสร็จเราอาจจะต้องติดตามเป็นปีๆเลยว่าเขามีรายได้เพิ่มสักเท่าไหร่นะครับมันคุ้มค่าคุ้มทุนกับสิ่งที่เขาลงทุนไปหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นไอ้ผลลัพธ์เชิงเศรษฐกิจเนี่ยณณวันนี้อาจจะยังตอบเป็นตัวเลขออกมาไม่ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่เรากำลังกำลังติดตาม
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ผลลัพธ์ในอื่นๆเช่นผลลัพธ์ในเชิงสังคมเนี่ยเราเห็นเห็นชัดเจนมากนะครับก็คือเรื่องของการการรวมกลุ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับการรวมการรวมกลุ่มกันของของชาวบ้านของประชาชนในพื้นที่ นะครับผม มีความสุขมากที่ที่เห็น สมาชิกมารวมกันแม้ว่าสมาชิกส่วนใหญ่จะเป็นจะเป็นผู้สูงอายุ นะครับแต่ว่าผู้สูงอายุเขาก็เต็มที่กับกับกลุ่มตรงนี้นะครับอย่างน้อยมันทำให้ผู้สูงอายุใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
อืม
ใช้เวลาว่างสามารถสร้างรายได้ ให้กับครอบครัวให้กับตัวเองแบบนี้นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่มของเด็กๆวัยรุ่นบางทีที่เขา
ค่ะ
ว่างช่วงช่วงที่เราทำเนี่ยมันเป็นช่วงโควิดพอดีนะครับเด็กๆส่วนใหญ่ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับเรียนออนไลน์มีเด็กจำนวนมากเลยครับมามาเข้าร่วม
ค่ะ อืม
กลุ่มผลิตชากับเรานะครับมันมันเป็นกระบวนการที่ได้ทำงานร่วมกันทั้ง
ค่ะ
คนหลายๆช่วงวัยในชุมชนนะครับมันลดช่องว่างของ
อืม
เอ่อ คนในแต่ละวัยในชุมชน
ค่ะ
นะครับเพิ่มความสามัคคีมันทำให้คนได้เรียนรู้กันมากขึ้นได้แชร์ประสบการณ์กันมากขึ้นผมว่าตรงนี้เป็นเป็น เอ่อ ผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เอ้ยขอโทษฮะผลกระทบทางสังคมที่ที่ผมถือว่าผมผมพอใจมาก
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ก็ก็ อันนี้ครับมันมันมันทำมันทำให้ชาวบ้าน เอ่อ มีมีความสุขมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นและอีกอันหนึ่งก็คือผลกระทบทางสังคมอีกอันหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือเขารู้สึกภูมิใจมากครับที่เขาได้เอา
ค่ะ อืม
ไอ้ใบเชียงดาเนี่ย
ค่ะ
ที่เขาปลูกเอง นะครับ ไประดมมาจากทุกๆบ้าน
ค่ะ
ซึ่งเขาดูแลเองปลูกเอง นะครับเอาเอามาใช้ประโยชน์แล้วก็เกิดเป็นรายได้นะครับอันนี้อันนี้เห็นชัดเจนมากว่าเขาว่าเขามีความภาคภูมิใจมากกับกับผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ที่ที่เกิดจากทรัพยากรในชุมชนของเขาครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ อ่า ผักเชียงดานี่เราปลูกได้ตลอดทั้งปีใช่ไหมคะ สามารถเก็บเกี่ยวแล้วก็มาทำชาได้ตลอดใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ด้วยความโชคดีมากครับว่าใบเชียงดาเนี่ยมันจะเหมือนกับชามันจริงๆมันเป็นคนละประเภทกับชาที่เราที่เรากินกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่หมายหมายถึงว่าวิธีการเจริญเติบโตของเขาว่าจะคล้ายๆกันก็คือมันโตตลอดทั้งปีครับ
อืม ค่ะ
เราจะใช้ส่วนที่เป็นปลายยอด
ค่ะ เหมือนชาเลยเนาะ
นะครับปลายยอดคล้ายๆกับที่เราเก็บชาเลยฮะ
ค่ะ
เราใช้หลักเดียวกันเลยนะครับชาวบ้านเขาจะรู้ว่าเขาจะเก็บประมาณสามสามใบบนสี่ใบบนอะไรแบบนี้นะครับพอเราเด็ดใบใหม่ขอโทษครับพอเราเด็ดใบเก่าเนี่ย
อืม ค่ะ
อีกไม่กี่วันใบใหม่มันก็จะแตกยอดขึ้นมา
อืม
นะครับหลังๆชาวบ้านเขาจะเริ่มเรียนรู้เองด้วยซ้ำไปโดยที่โดยที่เราไม่ได้สอนอะไรเขาเลยนะครับว่า
ค่ะ
หลังจากเด็ดไปแล้วประมาณกี่วันใบใหม่มันถึงจะแตกยอดออกมา
ค่ะ
แล้วหลังจากใบใหม่แตกยอดแล้วเนี่ย ต้องรออีกกี่วันใบมันถึงจะสมบูรณ์พอที่จะเด็ดแบบนี้ครับเขาเขาก็จะเรียนรู้ของเขาไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ แล้ว
แล้วเพราะฉะนั้นก็คือใบเชียงดาเนี่ยสามารถเก็บได้ทั้งปีเลยครับ
อา ค่ะ
เขาเขาก็สามารถเอามาผลิตเป็นเป็นชาเชียงดาได้ได้ตลอดทั้งปีครับผม
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ มีแบรนด์ของ ของ ของชาไหมคะอาจารย์คะ ว่าคนสนใจอยากจะไปซื้อเนี่ย ต้อง ยี่ห้อไหนยังไงคะอาจารย์คะ
โอเคครับถ้า
ค่ะ
ถ้าสนใจนะครับ
ค่ะ
ทางเราบ้านเนี่ยเขาร่วมกันตั้งชื่อยี่ห้อ
ค่ะ
นะครับตอนนี้เราใช้เราใช้ยี่ห้อว่าเชียงดาพารวย
อ๋อ เชียงดาพารวย
นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ
ค่ะ
เราตกลงกันว่าหมายถึงว่าทางกลุ่มนะครับก็ตกลงกันว่า ในอนาคตต่อไปเนี่ยไม่ว่ากลุ่มจะผลิต ผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมา
ค่ะ
ทุกผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นโดยกลุ่มเนี่ยจะอยู่ภายใต้ยี่ห้อที่ชื่อว่ายี่ห้อพารวยทั้งหมดเลยครับผม
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นชาเขาก็จะเรียกว่าชาเชียงดาพารวย
อา
เดี๋ยวสักพักนึงเรากำลังจะมีขนมปังเชียงดานะครับเราก็จะเรียกว่าเบเกอรี่หรือขนมปังเชียงดาพารวยแบบนี้ครับเราเขาเขาเขาสร้างตัว main โลโก้ไว้เรียบร้อยแล้ว
อา ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้า เอ่อท่านผู้ฟังหรือใครๆก็ตามที่สนใจนะครับ สามารถ เซิร์ชจาก Google ได้เลยครับ
ค่ะ
โดยใช้คำว่าเชียงดาพารวยครับผมก็จะจะเจอทั้งเพจ
โอ้
จะเจอทั้งเอ่อเฟซ Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ของของกลุ่มครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่า ก็น่าสนใจนะสำหรับ อ่า การลงพื้นที่ที่ อ่า ที่ อ่า อำเภอดอยสะเก็ดนะ บ้านป่าสักน้อยนะคะอาจารย์คะ ตำบลเชิงดอย
ใช่ครับบ้านบ้านป่าสักน้อยครับ
อา
แต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็ขายกันโดยทั่วไปในตำบลเชิงดอยแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับด้วยความยินดีเลยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จักรกฤษณ์ วังราช คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ หัวหน้าโครงการวิจัยนะคะ รายตำบลที่ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้นะคะ ก็คือ อ่า การผลิตชาเชียงดา แล้วก็จะขยายผลไปยังผลิตภัณฑ์อื่นๆต่อไปนะคะ ภายใต้ยี่ห้อเชียงดาพารวยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจาก อ่า งานวิจัยนะคะ ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็สามารถไปสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรนะคะ แล้วก็ อ่า คนในชุมชนนะคะ บ้านป่าสักน้อย ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ดได้นะคะ และช่วงนี้เราพักรายการกันก่อนค่ะ
ห้องข่าว เอฟ เอ็ม ร้อย ช่วงเล่าขานงานวิจัย